ค่ะ สวัสดีค่ะปริญดามนัสมนตรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อหยงค่ะ ก็เป็นบก.ที่ดูแลภาพรวมของกบก.สำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะ แล้วก็เป็นบก.ที่ดูแลภาพรวมของการทำหนังสือเรื่องชีวิตในวังเล่มนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาลินี ณ นครนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพงค่ะ เป็นหลานของหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์ค่ะ
แรงบันดาลใจในการหยิบหนังสือเรื่องชีวิตในวังมาทำนะคะ ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงก็คือเริ่มจาก การที่เพื่อนมาขอยืมหนังสือค่ะ ก็คือเพื่อนเนี่ยมาถามว่าเฮ้ย แกมีหนังสือเรื่องชีวิตในวังหรือเปล่าเราอยากอ่านมากเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราเนี่ยเป็นคนที่ห่วงหนังสืออยู่แล้วแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ ห่วงเป็นพิเศษเราก็เลยบอกว่ามีแต่ว่าไม่ให้นะเหมือนแบบก็ให้เพื่อนไปหาซื้อเอาสิซึ่งเพื่อนก็มาบอกว่าเอ้ยหาซื้อแล้วมันหาซื้อไม่ได้เลยนะคะซึ่งในตอนแรกเนี่ยเราก็ยังแบบเฮ้ยแกหาไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเพื่อนว่าโอเคเดี๋ยวเราช่วยหาให้เองนะคะ ก็หาทั้งในทางอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่าตามร้านหนังสือเก่านะคะก็ไม่มีเลยนะคะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแปลกใจว่าเอ้ย หนังสือชีวิตในวังเนี่ยมันพิมพ์มาเป็นสิบสิบครั้งเนาะแต่ว่ามันหาหนังสือ ไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองอะไรเงี้ยค่ะจนเวลาผ่านมาเนี่ยเราก็ยังตามหาหนังสือเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆแล้วมันก็เป็นหนังสือที่ไม่เคยหาได้เลยนะคะเราในฐานะคนทำหนังสือเนี่ยเรารู้สึกว่า มันน่าเสียดายที่หนังสือที่ดีแล้วก็สนุกขนาดเนี้ย มันไม่มีโอกาส คนอีกเยอะเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้อ่านมันเพราะว่าหาหนังสือไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าถ้าหาไม่ได้ก็ทำเองเลยก็แล้วกันค่ะก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มตัดสินใจจะทำหนังสือชีวิตในวังเล่มนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ทางสำนักพิมพ์ติดต่อมา แล้วก็ยินดีมากที่จะ ให้ความร่วมมือในการที่จะทำให้ชีวิตในวัง แล้วก็ นอกวังเนี่ยได้เป็นเล่ม แล้วที่ดีใจยิ่งกว่าก็คือว่า ทางแจ่มใสบอกว่าจะทำเป็นอีบุ๊กด้วย ก็ ดีค่ะ เรื่องราวที่ปรากฏในชีวิตในวังนะคะก็เป็นเรื่องเล่าของหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์สมัยที่อยู่ในวัง ซึ่งคุณย่าเองเนี่ยอยู่ในวังตั้งแต่อายุ1ขวบจนถึงอายุ 21 ปี แล้วก็ในระหว่างที่อยู่ในวังเนี่ยก็จะมีเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน การทำอาหาร ซึ่งคุณย่าเนี่ยจะอยู่ในห้องเครื่อง เครื่องคาวอะนะคะเพราะมีท่านย่าของคุณย่าเนี่ยอยู่ในวังก่อนแล้ว แล้วก็รับคุณย่าไปเลี้ยง แล้วก็ทั้งคุณย่าก็ได้รับการสั่งสอนในเรื่องของการทำงานฝีมือ การทำอาหาร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณย่าก็ ถามว่าเป็นคนชอบทำอาหารไหม ไม่ชอบเลย แต่ก็สามารถนำเอา เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาเล่าได้เป็นเล่มๆอะค่ะว่าวิธีการทำยังไง มีความปราณีตแค่ไหนยังไงในการทำอาหาร แล้วก็ทำยังไงให้มันอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ อาหารชาววังก็คือจะเหมือนกับอาหารที่เรารับประทานทั่วไปนะคะคือในวังนอกวังก็คือเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในวังเนี่ยเขาจะทำครบเครื่อง แล้วก็มีความปราณีตในการทำอย่างเช่น อย่างสมมติถ้าเราอย่างอยู่นอกวังเงี้ยในการทำหมี่ทานอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปซื้อเส้นหมี่มาใช่ไหมคะแต่ในวังอย่างเงี้ยเขาก็สามารถทำเส้นหมี่ของเขาเองได้ ซึ่งอร่อยกว่าของที่ทำขายอยู่นอกวัง แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะทำของเขาเองหมดเลย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อข้างนอก ซื้อนี่ถ้าออกไปซื้อข้างนอกนี่หมายถึงว่าวัตถุดิบที่เอามาทำแต่ว่าในการที่เอามาทำให้มันเป็นอาหารที่ ครบเครื่องหรือว่าแม้แต่การเอามาให้มันเกิดเก็บไว้ได้นานแค่ไหนอย่างเงี้ยเขาก็สามารถเอามาทำได้ค่ะ
นี่ก็อยากจะเสริมเล่าถึงเมนูหนึ่งในเล่มที่ตอนอ่านอะเรารู้สึกว่าเอ้ยมันแสดงถึงความปราณีตของอาหารชาววังได้นะคะ ก็คือเมนูลูกกวาดอย่างในสมัยนั้นเนี่ยลูกกวาดก็คงมีทำรับประทานกันทั้งในวังแล้วก็นอกวังอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างลูกกวาดในวังเนี่ยคุณย่าเนื่องก็จะเล่าเอาไว้ว่ามันต้องใช้แบบนิ้วคนเนี่ยลงไปค่อยๆกวาดน้ำตาลแล้วก็เหมือนจิกจนกว่ามันจะฟูเป็นหนามขึ้นมาอะไรเงี้ยก็คือทำจนแบบนิ้วคนทำเนี่ยเหมือนเนื้อบางจนเริ่มเห็นแบบเลือดออกอะไรเงี้ยก็จะต้องเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็มองว่ามันเป็นความเห็นภาพชัดเจนของความประณีตของอาหารในวังที่ว่าเอ้ยแต่ละอย่างกว่าจะทำออกมาทานกันเนี่ยมันต้องได้ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทุกอย่างครบถ้วนจริงๆค่ะ
ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะก็คือว่าอาหารชาววังเนี่ยนอกจากครบเครื่องแล้วอ่ะต้องครบ3รสด้วย ในวังไม่ได้ทานหวานนะคะก็คือจะต้องเป็นเปรี้ยวเค็มหวาน ซึ่งคนปัจจุบันเนี่ย ที่นำออกมาทำกันก็คือออกจะไปเน้นออกหวานๆซึ่งไม่ใช่ตำรับชาววังค่ะ
ก็เดี๋ยวในมุมของหยงนะคะเดี๋ยวแชร์เป็นเมนูน้ำพริกลงเรือนะคะก็คืออันเนี้ย ก็คืออ่านมาประวัติก็คือจะอยู่ในหนังสือเนี่ยแหละก็คือมันเริ่มมาจากเจ้านายพระองค์เล็กๆนะคะมีการลงไปเสด็จลงไปเล่นกันในเรือนะคะแล้วก็เหมือนคนที่ดูแลอย่างเงี้ยก็คิดว่าเอ้ยจะเอาอาหารอะไรไปให้ท่านกินดีให้มันสะดวกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาเป็นข้าวกับน้ำพริกแล้วก็เครื่องเนี่ยมาขยำรวมกันเพื่อให้มันง่ายต่อการทานนะคะแล้วพอเอาไปให้ทานเนี่ยปรากฏว่าเอ้ยมันเป็นที่ถูกอกถูกใจของเจ้านายถูกพระองค์มากอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเริ่มทำเป็นเมนู ต่อจากนั้นมาโดยได้ชื่อว่าน้ำพริกลงเรือเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อให้ลงไปทานกันในเรือค่ะ
อีกเมนูหนึ่งก็คือสเต๊ะลือค่ะ สเต๊ะลือนี่ที่ คือคนกินเอาไปลือแต่คนทำไม่ได้ลือนะคะเอาไปลือเพราะว่ามันอร่อยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้เป็นของชวา แล้วพอนำมา ทำทานกันในวังอะนะคะก็คือคนกินเอาไปลือปุ๊บเนี่ยมันก็เลยได้ชื่อว่าเป็นสเต๊ะลือซึ่งชื่อนี้ก็คือประทานโดยพระวิมาดาเธอก็จากคำที่ว่าสเต๊ะแล้วก็คำว่าที่เอา ชาววังเอาไปลือเนี่ยเอามาเป็นสเต๊ะลือ ลือเพราะว่ามันอร่อยค่ะ แล้วก็มียำไก่อย่างเต่าคนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะ กินเต่ามั้งคะแล้วก็แต่ว่าพอถึงอย่างในวังแล้วเนี่ยเขาก็คงไม่กินเต่ากันก็เลยเอาเนื้อไก่มาทำแทนก็เลยใช้เป็นชื่อว่ายำไก่อย่างเต่าแล้วอีกเมนูหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะฮิตพอสมควรนะคะก็คือแกงรันจวน ทำไมถึงรันจวนก็คือมันกินแล้วมันอาจจะรู้สึกแบบ รันจวนแล้วก็หอมหอมรันจวนนะคะนั่นเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นว่าแกงรันจวนคือหอมรันจวนค่ะ
ก็พอเราตัดสินใจว่าเราจะทำหนังสือชีวิตในวังแล้วนะคะก็ เริ่มต้นจากการตามหาทายาทของคุณย่าเนื่องนะคะเพราะว่าเราทราบว่าคุณย่าเนี่ยคือเสียชีวิตแล้วนะคะตอนนี้ เหมือนลิขสิทธิ์อยู่ที่ทายาทคนไหนนะคะเราก็ตามหาจนมาเจอคุณแพงนะคะจากการตามร้านอาหารชาววังหม่อมหลวงเนื่องนะคะพอเจอแล้วได้พูดคุยกันเนี่ยคุณแพงก็กรุณาให้ทางแจ่มใสได้มีโอกาสนะคะทำหนังสือชีวิตในวังนะคะเรื่องนี้เราก็เริ่มจากการ ทำต้นฉบับค่ะเพราะว่า เรื่องนี้ต้นฉบับจะเป็นลายมือเขียนของคุณย่าทั้งหมดไม่ได้มีพิมพ์เป็น Word ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มจากการทำต้นฉบับที่เป็นตัวหนังสือส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นภาพประกอบเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะคะซึ่งเล่มนี้เราถ่ายภาพประกอบที่เป็นอาหารตำรับชาววังทั้งหมดเนี่ยใหม่หมดเลยนะคะเพื่ออยากให้สื่อถึงความเป็นไทยมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีภาพประกอบในส่วนของ ภาพของเจ้านายในยุคนั้นๆนะคะหรือว่าภาพของคุณย่าเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในส่วนของภาพของเจ้านายอะค่ะเราอยากให้มันมีความคมชัดจริงๆนะคะเราก็เลยมีการติดต่อทางหอสมุดแห่งชาตินะคะเพื่อขอใช้ภาพจากไฟล์ภาพจริงนะคะซึ่งมันมีความยากตรงที่ทางหอสมุดเนี่ยก็แจ้งว่ามันยังไม่เคยมีใครที่ทำมาก่อนนะคะเขาก็เลยต้องส่งเรื่องต่อไปให้ที่หอจดหมายเหตุนะคะกรมศิลปากรนะคะซึ่งเราก็มันใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเยอะเหมือนกันจนตอนแรกเรานึกว่าเรามีกำหนดในใจว่ารอได้ถึงวันนี้แล้วถ้าหลังจากนั้นเนี่ยมันน่าจะไม่ทันแล้วเราอาจจะต้องใช้เป็นรูปที่ถ่ายมาจากรูปจริงอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายคือโชคดีมากที่ เหมือนก่อนวันที่จะถึงกำหนด1วันน่ะทาง เหมือนหอสมุดแห่งชาติก็โทรมาว่าท่านอธิบดีเซ็นให้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสามารถได้ไฟล์ภาพ ที่คมชัดมาใช้ลงในหนังสือชีวิตในวังเล่มนี้ค่ะ ความพิเศษของหนังสือชีวิตในวังเล่มนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกว่าไฟล์ภาพประกอบนะคะเรามีการถ่ายใหม่ทั้งหมดก็คือในส่วนของตำรับอาหารชาววังทั้งหมดเนี่ยเราถ่ายใหม่แล้วก็ย้ายมารวมไว้ท้ายเล่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่ซื้อหนังสือชีวิตในวังเล่มนี้ไปนะคะก็จะเหมือนกับได้แถมตำรับอาหารชาววังนะคะสีสีสวยงามที่ท้ายเล่มเลยนะคะแล้วก็ไฟล์ภาพประกอบเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราติดต่อขอใช้ไฟล์ภาพจริงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความคมชัดนะคะในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเราไม่ได้ปรับแก้ไขอะไรในส่วนของสำนวนของคุณย่าเลยนะคะเราอาจจะมี แก้ไขข้อเท็จจริงบ้างนิดหน่อยในส่วนของเช่นตัวเลขที่ผิดเพี้ยนเท่านั้นเองค่ะในส่วนของเนื้อหาเนี่ยยังคงเสน่ห์สำนวนของคุณย่าเอาไว้เหมือนเดิมทุกประการค่ะ
ก็ขอฝากชีวิตในวังซึ่งมีทั้งเป็นเล่มนะคะแล้วก็เป็นอีบุ๊กส่วนหนังสือชีวิตนอกวังทั้ง 17 เล่มเนี่ยก็ยังคงเป็นแค่อีบุ๊กก่อนแต่ว่าถ้านักอ่านต้องมีความต้องการ มากขึ้นนะคะทางสำนักพิมพ์แจ่มใสก็จะพิจารณาที่จะพิมพ์เป็นรูปเล่มค่ะ และถ้าคุณย่ายังอยู่จนถึงปัจจุบัน คุณย่าก็คงจะดีใจ ค่ะ